คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็มามีอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนเลยนะฮะ FC อาจารย์เมย์เนี่ยจะต้องรอว่าวันนี้อาจารย์เมย์จะทำขนมอะไรนะฮะบอกได้เลยว่าวันนี้เป็นคุกกี้อร่อยๆนะครับอย่างอัลมอนด์คุกกี้นั่นเองครับจุดเด่นของอัลมอนด์คุกกี้สูตรนี้คืออะไร
ใช้น้ำมัน
ใช้น้ำมันก็ทำได้
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมอยู่บ้านตอนนี้มีแค่อัลมอนด์มีแป้งปุ๊บมีน้ำมันทำคุกกี้กินได้นะ
ใช่
สำหรับเมนูอัลมอนด์คุกกี้นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมที่เป็นของแห้งกันก่อนนะครับวันนี้นะครับเราใช้มิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ 100% นะครับ จากนั้นนะครับอีกหนึ่งส่วนผสมที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับแป้งอเนกประสงค์ตรากบครับสังเกตง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมมีโลโก้ TFM แบบนี้นะครับทำอะไรก็อร่อยแน่นอนนะฮะวันนี้คุกกี้ของเราก็จะเนื้อดีเลยนะครับ ดูแป้งของเขาครับเนี่ยเนื้อสีขาวละเอียดเลย จากนั้นนะครับอันนี้เป็นอัลมอนด์นะครับ เอามาบดแบบนี้เลยตามชื่อเมนูเลยนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
ผงฟู
มีผงฟูนิดนึงนะครับ แล้วก็เบกกิ้งโซดาครับ จากนั้นนะครับใช้ตะกร้อมือนะครับคนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เพราะเขามีอัลมอนด์เนี่ยมันผสมง่ายนะ อ่ะเข้ากันแล้วครับอาจารย์เมย์
ค่ะ โอเคพักไว้ก่อน
เอาละครับจากนั้นนะครับเราจะทำส่วนผสมของเหลวนะครับอย่างที่อาจารย์เมย์บอกเลยว่าคุกกี้อัลมอนด์สูตรนี้ทำง่ายเพราะว่าใช้น้ำมันนั่นเองนะครับวันนี้เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฝาสีเหลืองแบบนี้นะครับ รับรองจะติดใจนะครับ จากนั้นนะครับใส่ไข่ไก่นะครับวันนี้อาจารย์เมย์ใช้2ฟองนะ แล้วก็ต้องเพิ่มนิดนึงเนาะเมื่อกี้ใส่อัลมอนด์บดลงไปละก็ต้องมีกลิ่นอัลมอนด์เข้าไปช่วยนะครับ
ก็มาผสมให้เข้ากัน
แล้วก็มือผสมให้เข้ากันนี่คุณดูชิวๆนะ
เราก็เอาส่วนผสมที่เหลวใส่ลงไปนี้เลย
รวดเดียวเลยไหม
ค่ะรวดเดียวเลย
รวดเดียวเลยนะครับส่วนผสมไข่ไก่นะครับน้ำมันแล้วก็อัลมอนด์นะฮะที่เป็นกลิ่นนะฮะใส่ลงไป
ค่ะ สูตรนี้ง่ายมากวิธีการทำ ใช้พายยางผสม
อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ <laughs> อ่ะก่อนจะเข้าอบต้องวอร์มไว้ก่อนถูกไหมฮะเตาอบเราเซตไว้ยังไงครับ
ใช่ค่ะวอร์มเตา 160 องศาเซลเซียสค่ะประมาณ15 นาทีนะ
แล้วก็เข้าอบประมาณ15นาทีเนาะ
ใช่
เอาละครับอันนี้คือลักษณะแป้งคุกกี้ที่ได้ที่นะฮะเราผสมจนเข้ากันดีแบบนี้อาจารย์เมย์บอกขอ50กรัมอ่ะจัดไป อุ้ย หั่นครึ่งแล้วกันนะ
เอา101แบ่งครึ่งแล้วกันนะ
101แบ่งครึ่ง อ่ะได้อยู่นะ105เป็นไงล่ะ
เก่ง
เป๊ะเวอร์ อ่ะปั้นยังไงครับอาจารย์เมย์
โอเคก้อนหนึ่งแบ่ง5ก้อน
จาก100แบ่งเป็น50และ50 แบ่งเป็น5ก้อนก้อนละ 10 กรัม
ค่ะ ชาเท่ากับก้อนละ 10 กรัม
ปั้นกลมๆเหรอ
ลีลีนิดนึง
ลีลีอ่ะ
โอเคช่วยกันเลยค่ะ
อ๋อ แก้งานด้วย เอาละครับหลังจากที่เราปั้นคุกกี้อัลมอนด์นะครับลงบนถาดแบบนี้นะครับก่อนนำเข้าอบนะฮะทาไข่ก่อนถูกไหมครับ
แล้วทาไข่
แล้วผมก็จะมีอัลมอนด์นะครับ
เทดดี้ ค่ะ
ผ่าครึ่งแบบนี้เลย
เข้าไปเลย
แปะลงไป
กดเลยค่ะนิดนึงใช่
กดนิดนึงนะ
กดลงไปนิดนึงนะคะเท็ดดี้
กดอ๋อให้แบบบุ๋มนะ
เพราะสมมุติจะไม่กดใช่ไหมเดี๋ยวมาเขาหลุด
ได้จ้า เอาละครับคุกกี้อัลมอนด์ของเรานะครับทาไข่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดอัลมอนด์เรียบร้อยแบบนี้พร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไฟ160องศานะครับนานประมาณ15นาทีครับไป เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูอัลมอนด์คุกกี้นะครับแหมพออบออกมาปุ๊บเนี่ยจัดใส่ขวดแบบนี้โห ดูดีเลยดูมีราคาเลยนะครับคุกกี้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะอุปกรณ์ไม่เยอะเครื่องตีไม่ต้องใช้
ใช่
ใช้น้ำมันก็ทำได้ด้วยนะครับทำแล้วก็เก็บได้แบบนี้เอาไปฝากใครก็โอ้โหดูแบบ ดูไฮโซอ่ะคุกกี้อัลมอนด์นะ มานะฮะไหนๆก็ไหนๆนะครับมีเยอะเลยแบบนี้ขอชิมชิ้นหนึ่งนะคุณผู้ชมนะนี่ครับ น่ากินแบบนี้เลย หอมด้วย ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าตัวคุกกี้อัลมอนด์อันนี้กัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาเคี้ยวเนี่ยมันมากเพราะว่าเขามีอัลมอนด์อยู่ในนี้เต็มๆเลยที่สำคัญด้วยความที่อาจารย์เมย์เนี่ยสูตรนี้เขาใส่ตัวอัลมอนด์บดลงไปเนื้อคุกกี้จะร่วนๆเลยครับมันมีความหอมความมันยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยนะฮะแล้วก็อัลมอนด์ด้านบนที่ติดนี่ไม่ใช่แค่สวยงามนะ มันยิ่งเคี้ยวปุ๊บอันนี้เจออัลมอนด์เต็มๆมันจะหอมมากๆแนะนำเลยนะฮะคุณผู้ชมกับใครที่ชื่นชอบคุกกี้นะหรือใครที่แบบกำลังมองหาแบบขนมที่จะทำเป็นของฝากนะผมว่าอันนี้ทำง่ายแล้วก็นำไปฝากได้ไม่อายใครเลยครับกับเมนูอัลมอนด์คุกกี้ครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับน่ากินน่าอร่อยทั้ง2เมนูจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับขนมปังเบคอนเศรษฐีนะครับหรือว่าเมนูของมามิแล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับอัลมอนด์คุกกี้นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่นะอย่าลืมทำตามทั้ง2เมนูเลยนะครับความอร่อยแบบนี้นะฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับที่รายการคาวหวานสำราญใจนะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
หรือคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่นะจดสูตรไม่ทันสามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับที่ YouTube @YingsakfoodTV นะครับในนั้นเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีสูตรหมื่นกว่าสูตรเลยเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้คาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้ชวนคุณผู้ชมทำเมนูง่ายแสนง่ายอีกหนึ่งเมนูค่ะ นานาทำเมนูทาร์ตหอมใหญ่มันกุ้ง วันนี้ทาร์ตของเราไม่ต้องกรุแป้งอะไรให้วุ่นวายเลยคุณขา เราซื้อแป้งทาร์ตสำเร็จรูปมาแบบนี้ แล้วเราก็ทำไส้หอมใหญ่มันกุ้งแบบ upside down ที่ตอนนี้ใครๆก็ทำกัน
เท็ดดี้กับหม่ามีจะเข้าครัวนะครับทำเมนูอร่อยๆกันนะครับ FC อาจารย์เมย์นะครับต้องมีคำถามแล้ววันนี้จะได้กินขนมอะไรนะวันนี้คือเมนูอะไรครับ
Mango Pudding ครับเป็น Chinese dessert อะ
เอ้ยคุณไปประเทศจีนเลยเหรอ
ไปถึงฮ่องกงเลยค่ะ
ฮ่องกงเลย
ใช่เพราะ หลักไอ้ dessert ตัวนี้ดังมากเขาจะเป็น mango pudding ใช่ไหมห้องบนเขาจะมี pomelo มีสากูมีมะม่วงอีก
ฮ่องกงมีพาเมโลมีส้มโอเหรอ
มีค่ะมีส้มโออยู่แล้ว ก็เด่นอยู่ที่มะม่วงแตงก็สากูแตงก็มีน้ำกะทิ